เอาไปบ่
<laughs>
ไปเบิ่งต้นหน่อยๆไหม
บักหุ่งดกคักครับ
สูง
โถ่เอ้ย ใส่หม้อง หม้องใดที่ปลูก
ปุ่นเนี้ยของเขาปลูกอยู่ไกลจนใหม่บ่
อยู่พู้
อืมพวกมันคือไงกับตัวนี้ไงตุ่มนี่แบบอืมเย็นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไป ปิด
อ่างน้ำเน่า ครับ
หือ
อ่างน้ำเน่าไอ้คือบ่ไปรีวิวห้องน้ำ
<laughs> บ่ ไป เราไปอา อาคารพู้นดีกว่า เราบ่ขึ้นไป
ไอ้ครับ
ตอนใด
โมโหเต็มเรื่อง มันเป็น
เบิ่งมื้อใด
เมื่อวาน
เบิ่งกับไผ
เมื่อวานใบยก
สามคนน่ะบ่
แม่นเออเมื่อวานบ่เบิ่งแล้วเมื่อวานในโทรศัพท์เมื่อวาน
น้อยละบานย้านนะ
<laughs>
ทางขึ้นเด้อ
เอา ไอ้ทอด
ฮะ
เด็กเด็กหน่อยเรื่องเอาเล็กยาวๆหน่อยมาแทงหัวมัน <laughs> ปักหัวมันอ่ะไอ้
อันนี้ อิหยังนี่ ป. ป.ใดฮอด ป.ใด
อ่ะอันนี้ปสี่ปห้าปหก
ป. สี่ ป. ห้า ป. หก นะครับ อาคารนี้
ครับ
ฮะ
ประเดกประเดกประเดก
<laughs> ตอนลูกเสือบ่นี่
นั่นตอนเสือ
นี่อาคารที่เขาเจ้าบ่ให้ขึ้นนี่ เขา เขามีที่ปิดไว้ เขาบ่ให้ขึ้น
ห้ามขึ้น
เราก็บ่ขึ้น
ห้องน้ำตู้อยู่ข้างใน
ทางใดใด
ข้างในประตูเนี่ยมีห้องน้ำเล็กหน่อยหม้อก็ต้องมาเข้าห้องน้ำเลย ห้องน้ำผมก็ได้ห้องน้ำผมไม่มีใครล้างหม้อได้พวกเขา
พู้นน่ะ <laughs> เขาเจ้าก็มาเข้านี่
<laughs> เออพวกเขานี่ก็เขาใกล้ๆบ่
เออ แม่นอีหลี อ้ายว่าเด็กน้อยเขามาเล่นอีหลีนะนี่
บ้านอื่นนะเนี่ยบ้านบ้านเขา
แม่นบ่
เออ
เราคือรู้
อ๋อ หัวจะนำบ่
สิมีเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่นี่ครับ
เขาติดตั้งโซลาร์เซลล์
หม้องนั้นเขาเลี้ยงหยังน่ะ
ฮะ
เลี้ยงตั๊กแตนบ่
แมนตะกะแตน ไอ้ไปลาของเขาได้
แล้วผู้ผู้ใดเป็นคนให้อาหารอยู่ตอนนี้
ครู่จุง
เลามาซุมื้อบ่
ครู่จุงเลี้ยงเหรอมั้ง
เออก็สิมีแต่ครูจุ๋มแหละเลี้ยงแต่กี้บั่งหั้นเรารู้อยู่ว่าเลี้ยงอิหยัง
เลี้ยงปลา
บ่แม่น
งัว
บ่แม่นเลี้ยงเลี้ยงกับแก้
หมู ฮะ
จริงจริงเลี้ยงเลี้ยงกับแก้จริง
เลี้ยงไงอ่ะ
ฮะ
เลี้ยงไงอ่ะ
เลี้ยงไว้ขายนี่แหละ
โอ้ ไอ้ข้ากินวะ
บ่มีไว้กิน เลี้ยงเอาไปขาย
ขายอะไรให้นั่นตัว
แม่น
ขายอะไรมันได้
ไปออกไป
ไปจบ เฮ้ย ไอ้คือบ่ไปรีวิวไอ้สนามเด็กเล่น
มาเด็กเล่นได้
อ๋ออันนี้ไหม อาคารเก่าอ่ะนะ
อาคารเก่า
อืมใช่อาคารใหม่
อ้าย ไปอยู่บ่
ไปที่ละ
ไปไปติล่ะ
ไปฮะ บ่ไปดอก บ่ไปดอกไป
นี่เราเรามาเบิ่งเขาเฮ็ดหยังกัน
บ่เหรอ เดี๋ยวดีกว่าเอาเลยเว้ย นี่คือเมื่อยามไหนเนี่ย
หือ
คือเมื่อยามไหน
กลับ บ่รู้คือกัน
ไปเบิ่งอาคารน่ะ
เออเดี๋ยวเราก็ย่างขึ้นไปทางนั้นไง
เหรอ
เราก็เข้าทางเข้าดีดีเดะ
อ๋อห้าไหนกันแม่ นี่
หือ
มันจะเจ้า
เมื่อยอิหยัง
ไอ้เบิ่งหม่องสวดมนต์ ฮะ
หม้องใด
นี่เด้อ่ะศาศาลานั่นเด้
ตอนตอนเข้าแถว ตอนตอนเข้าแถวซุมื้อนี้เขาเจ้าเข้าหม้องใด เข้าเข้าสนามหม้องนี้เลยบ่
แม่น
ตลอดเลย
แม่น
เซาเข้าหม้องนี้ล่ะ
ก็ขอแล้ว
แม่นบ่เขามาเล่นมีครูนำบ่แม่นบ่น่ะ
แม่มีครูนำ
เนี่ย
เขามาเล่นนำเดี๋ยวเขามาใส่เน็ตโรงเรียน
แม่นบ่
แม่น อันนี้สนามตะกร้อ นี่ของเล่นที่ห้างไปแล้ว
เขาคือมีรหัสเน็ตโรงเรียนวะ
<laughs> เขาหูกันเลยล่ะ
ฮะ
เขาหูกันไปล่ะ
แม่นบ่
หนึ่งหอดเก่าหรอมั้ง
<laughs> นึกก่อน เดี๋ยว
บ่แม่นหรอมั้ง
อันนี้ยังเป็น
เขาจำบ่ได้ล่ะ
อนุบาลอยู่
แม่นอนุบาลอนุบาลหนึ่ง
เนาะยังยังเรียนยังสอนอยู่เนาะ
ยังสอน
ยังมีคนอยู่
เนี่ยเนาะ
โอเค เฮ้ยมีบัตรนำ
เฮ้ย บ่มีไผเก็บเลยเหรอเอากีฬาสี
เฮ้ยเดี๋ยวมื้อแลงเขาเจ้ามาเตะเขาเจ้าก็เก็บอยู่ดี อันนี้ก็สิเป็นอาคารมัธยม ครับ หลอน หลอนแบบไม่พึ่งแอป <laughs> สภาพอากาศมัธยม อันนี้ปอได้นี่มอใด
บ่ฮู้
มหนึ่งมสองมสามก็จะเรียนห้องใดกัน
บ่จักเนาะ
เราบ่รู้จักเนาะ
แม่นเขายังบ่ขึ้น
นี่อะไรก็สิเป็นอาคารพักครูครับ
อันนั้นศูนย์สามเอ็ด
ศูนย์สามเอ็ดก็มีห้องพักครูนำไง
เนี่ย
ขึ้นบ่ได้
นะครับ
โอ้ยยังมีคนวาดรูปป่าอิหยังแบบนี้อยู่เหรอตั้งแต่สมัยอ้ายก็ยังวาดกันแบบนี้แหละ ตามวรรณคดีอ่ะ
เหรอ
อืม
ตอนอายุมอเหรอ
โอ้ยอันนี้รุ่นอ้ายตัวนี้
เนี่ย
หมู่อ้ายเลยนะ นี่
และอายุค่ะ
รูปยังอยู่อยู่บ่มีอ้ายอยู่ในนี้นะอ้ายอ้ายบ่ได้เฮ็ดอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดโครงการไอ้เฟอร์นิเจอร์เด้เอาไม้มาเฮ็ดอันนี้
เป็นหยัง
เอาไม้มาเฮ็ดโต๊ะนั่ง
บ่เขาเขาเห็นนักเรียนประดิษฐ์เหรอ
อืม รุ่นอ้ายดิ
เหรอ อะตอนนี้ไอ้ก็บ่เห็นเขา
นี่ไอ้หนุ่มนี่ ไอ้หนุ่ม
คนไหน
เราลืมไอ้หนุ่มแล้ววะ
ไผวะ ฮะ
นี่อันนี้มีแต่หมู่อ้ายเบิดเลยนี่
เหรอ เฮ้ย ไผมาน่ะ